เราใช้มือหยิบนะเพราะว่า
อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าเหรอครับ
ไม่ใช่ค่าขนมปัง
อ๋อครับ
เดียนไม่มีเงินไปซื้อแป้งพิซซ่าค่ะ
โอ้โหแค่นี้ก็โอเคการโรยสูงๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะเผื่อ
ไม่มีหรอกกระเด็นหมดเสียของ
กินฝีมืออาจารย์ยิ่งศักดิ์สามารถที่จะไปเกิดใหม่ได้เลย
ใช้ได้ไหม ช่วงนี้นะถ้าคุณผู้ชมเดินไปทางไหนมาไหนก็จะเห็นธงสีรุ้งเพราะเขากำลังเฉลิมฉลองช่วงเวลาแห่งพลายมันเนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์มีความสุขกระดีกระดาสุดขีดเหมือนแขกรับเชิญนะคุณผู้ชมวันนี้เดี้ยนเชิญมานะคะกระดีกระดาสุดขีดเขาอยู่เมืองเหนือ เดี้ยนก็เลยทำเหนือธรรมดาไม่ได้เตรียมเมนูเหนือแบบกระดีกระดาไว้ฝากเขาเป็นใครไปไม่ได้เห็นหน้าแล้วทุกคนจะ เขายังอยู่เหรอเสียงก็ดีจังเลยสมาสวยสด
แขกรับเชิญแสนพิเศษของยิ่งสุขสโมสรในวันนี้ เป็นนักร้องที่ใครหลาย ๆ คนคิดถึงเสียงอันไพเราะ เขาคือหนึ่งในเสียงร้องระดับตำนานของเมืองไทย เจ้าของรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมการประกวดร้องเพลงถ้วยพระราชทานชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2535 คุณสมาสวยสด วันนี้เขาจะมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตที่ห่างหายไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามในยิ่งสุขสโมสรนะครับ
ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราคุณสมาสวยสดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยคุณผู้ชมจำได้ไหมคะเอ๊ะเธอเป็นนักร้องตอนนั้นเขาประกวดอะไรนะที่เธอได้อะ
เมื่อก่อนยังเป็นสยามกลการอยู่
โอ้ยเก่ามากเลยเดี้ยนเกิดไม่ทันนะคะ <laughs> นักร้องรุ่นก่อนหน้าเธอเป็นใคร
รุ่นก่อนก็จะมีลวิวรรณจินดา
ลวิวานอ้วนลวิวาน
พี่เบิร์ต
คุณเบิร์ดธงชัย
รุ่นผมนะปี2535เนี่ยเป็นถ้วยพระราชทานของในหลวงร9
เพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักสมาสวยสดชื่อเพลงอะไร
If You Love Me
If You Love Me
อาจารย์จำได้ไหมที่เซลีนดิออนร้องบนหอไอเฟลอะ
ซีรีนดิออนร้องบนหอไอเฟล
ที่ เปิดกีฬาโอลิมปิก
อ๋อกีฬาโอลิมปิก
อันนั้นเป็น original
ค่ะ original ค่ะ
ของเพลงที่ผมใช้ประกวดแต่เป็นภาษาอังกฤษแต่เซลีนดิออนร้องเป็นภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เธอแล้วเธอจะร้องภาษาอะไรภาษาไทย
ภาษาคน
อ่ะลองภาษาคนอ่ะลองฟังค่ะ
โอเค
If You Love Me ค่ะ
If you love me, really love me, then whatever happens, I won't
โอ้
care.
My God นี่ ดนตรีไม่มีเตรียมกันสดๆนี่คือความสามารถของคนที่เป็นแชมป์ตั้งแต่วันเก่าๆปลื้มมากวันนี้ขออนุญาตทำกับข้าวให้คนที่เรียนปลื้มมานานเป็นสิบสิบปีรับประทานวันนี้จะทำพิซซ่า อ่องเหนือ
อืม
เพื่อจะได้เอากลับไปทำที่เชียงใหม่รับประทานนะคะ
มาจาก เชียงใหม่อ๋อครับมาทำที่บ้านหรือ
อ่ะฉันให้เธอทำได้ไหม
ได้เลยครับ
แล้วฉันบอกอ่ะเธอยืนตรงนี้
โอเคบักมา
ทำนะเราใช้มือหยิบนะเพราะว่า
อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าเหรอครับ
ไม่ใช่ค่าขนมปัง
อ๋อครับ
เดียนไม่มีเงินไปซื้อแป้งพิซซ่าค่ะเดียนก็เลย
โอ้โหเศรษฐีทำไมชอบพูดอย่างนี้อ่ะ
เอาช้อนค่ะทาน้ำพริกอ่องลงไปบนแผ่นแป้ง
ช้อนไหนที่ทานน้ำพริกอ่องนะครับ
ใช้ช้อนใหญ่ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ทาไปในแป้งแค่นี้พอไหมครับตึง
พอค่ะทานได้เลยค่ะ
ปึ้งเห็นไหมดึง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 
เยอะแล้วเรียนว่าคงไม่ได้กินแล้วครับ คุณผู้ชมคะ2 ทุ่มคืนนี้คงจะเสร็จค่ะ ป้ายไป
ป้าให้ทั่วไหมครับ
ป้ายไป พอให้มันมีน้ำ
มีนะ
มีความเป็นพริกอ่องคือพิซซ่าซอสอะ
มีความเป็นพริก ครับ
เราก็ว่ามันไม่อร่อยเท่าน้ำพริกอ่องบ้านเรา
ใช่แล้วสูตรของใครครับเนี่ย
ก็ซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เธอลงเครื่องมาเธอก็ไม่ได้หิ้วมาให้ฉัน
ก็ไม่บอกว่าจะทำน้ำพริกอ่องที่บ้านอร่อยที่สุดในโลก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธออีกสักแผ่นหนึ่ง
อืม
อีกสักหนึ่งแผ่น ถ้าหากคุณผู้ชมอยู่บ้านนะอยากทำอะไรกินง่ายๆแบบนี้เนี่ย
ฮะ
ไปร้านสะดวกซื้อขนมปังมาแถวหนึ่งมีน้ำพริกอ่องใส่กระปุกไว้ไปเชียงใหม่ก็ซื้อกลับมาใส่ตู้เย็นไว้
ฮะ ครับ แต่หอมใช้ได้เลยนะจ๊ะ
ใช้ได้ไหมกลิ่น
อืมกลิ่นดี
อ๋อเหรอคะเสร็จแล้วก็ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
อันนี้ไส้อั่วเราซื้อจากตลาดหางดง
ไส้อั่วอ๋อ
อ๋อ
ตลาดหางดงมีที่ไหนเรา
ไม่หรอกใช้โกหก ใส่วางมา 1 2 3 4 เห็นไหม
สีอย่างนี้ไม่ใช่ หางดงกับบ้านน้อง
คนเชียงใหม่จะรู้เลยนี่ไส้อั่วกรุงเทพ
อันนี้มันขาวไงอย่างนี้อ่ะวางตรงไหนครับ
ได้เลย1 2 3 4
โอเคสี่หนึ่งสอง
แต่ถ้าเธอทำขายเธอจะเอากำไรมากๆเธอใส่แว่นเดียวก็ได้ขี้โกง
สาม ใส่ หรือหั่นครึ่ง
ไม่เอาไม่ต้องเอาให้เขาไปเถอะ
บางๆโอเคครับ
เลยเข้าไปโอเคอีก
อีกก็สี่เหรอ
ใช่ใส่ไปเถอะโอเค
โอ้
เนี่ยใครทำขายนะหนึ่งแผ่นเท่าไหร่ขายได้เลย ไส้อั่วเสร็จแล้วเธอก็ใส่พริกนิดหนึ่งอย่างสักแว่นสองแว่น
พริกนิดหนึ่งสักแว่นสองแว่น
เนี่ยเห็นไหม
อันนี้พิซซ่าไม่ยากเลย
ทำไม่ยากนะ สมาเธอไปอยู่ที่นู่นเธอก็ไปทำกินกับครอบครัว
โอ้ยทำสารพัดชอบทำอาหารมากตั้งแต่เด็กๆแล้วอาจารย์
เหรอแล้วมีคนกินไหมใส่สิใส่หมดเลย
อันนี้ใส่ไหมครับ ชอบทำโอ้ยเขากินกันทั้งหมู่บ้านเขาเรียกผมว่าอาจารย์แล้วนะในหมู่บ้านอ่ะ
เอาจริงเหรอ อ๋อไปแจกเขาใช่ไหม
เอออาจารย์ล่ะ
อ๋อของฟรีใครเขาก็กินสิ
อืม เขาอร่อยไม่อร่อยก็จะมาขอกินอีกนะ
เอาเหรออาศัยพริกหน่อย
อืม โอ้
เห็นไหมก็
เออแค่นี้ก็โอเคอือหือเอออาจารย์เนี่ยการโรยสูงๆเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ
ไม่มีหรอกกระเด็นหมดเสียของ
เผื่อ <laughs>
ใส่ชีสลงมาหน่อยเนี่ยเอาช้อนเล็กตัก
อาชีสช้อนเล็กตักใส่ชีส
แล้วเดี๋ยวค่อยเอาชีสใหญ่โปะแน
ได้เลยโอเค่
เอาชีสพาร์เมซานใส่หน่อยๆให้มันแบบฉุนๆพอเลย
หน่อยพอนะฮะโอเค อันนี้นะฮะอ่าโอเคโอเค
เฮ้ยมันจะได้ฉุนๆน่ากินนะ
อืมใช่ใช่ครับ
ใช่ อยู่ที่บ้านเธอทำกับข้าวกินเอง
ทำทุกวันไม่แล้วเวลาวันไหนที่ออกไปกินข้างนอกคืออยากช่วยชาวบ้านเขานี่
เหรอ อ๋อขออนุญาตนะคะคุณผู้ชมคะเดียนช่วยค่ะ นี่ฉันใส่ชีสโปะเยอะๆสำหรับเธอฉันให้ชีสแบบเต็ม
อ่า อืม จานมือนี่สะอาดที่สุดแล้วใช่ไหม
ๆเดี๋ยวล้างพรุ่งนี้ก็ได้
โอเค
ทำให้แล้วเลอะไปแล้วล้างรวมกัน
อ่า
ประเดี๋ยวเราไปอบรอสักครู่นะ หอมไหม
หอมมากอาจารย์
ไฟ350 10 นาทีเท่านั้นมาอาสมากินเลยเพราะเดี๋ยวชีสไม่เยิ้ม
อืม ทานเลยเหรอฮะ แล้วยังไงนี่คือจานอันนี้เหรอแต่จริงๆพิซซ่าเขาไม่ต้องใช้จานนะแต่ว่าโอเคตัดครึ่งเผื่อน้องๆจะได้ทานด้วย
ได้ ก็ได้ดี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  ฉันกลัวมันจะร่วงอะ ไม่ใช่ไม่ให้ใครหรอก
นี่จริงเหรอ
เดี๋ยวเขาเป็นอะไรไป
อาจารย์ใส่อะไรไปหรือเปล่าเนี่ย แต่จริงๆเนี่ยนะฮะหมดทั้งอันเนี่ยคำเดียวได้
อุ้ยอย่าเลยอย่า
แต่ว่าเดี๋ยวทางบ้านท่านจะว่าเอาบอกว่านะ
ไม่ได้เดี๋ยว โบราณเขาจะถือว่ากินมุมมามคำโต
จริงๆเป็นคนปากเล็กมากเลยอาจารย์แต่ว่าเวลาทานอะไรแล้วปากขยายได้เหมือนงูเหลือมอะฮะ
อย่าเลยค่ะอย่าโชว์
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคนะฮะทีละนิด
ค่ะ ทานเลยค่ะ
อืม
เป็นไงมีความเป็น
มันหอมเหนือ
ใช่ไหม
แต่ก็มีชีสเป็นอิตาเลียนโอ้โหเป็นลูกผสมดีมาก
อิตาเลียน
นี่แหละฟิวชั่นแท้ๆเลย
ฟิวชั่นของแท้ค่ะ
อร่อยมากครับ
สมากินอีกคำหนึ่งค่ะเดี๋ยวฉันอันนี้ฉันใส่ถุงให้ก็ได้ถ้าเธอจะไปกินที่เชียงใหม่ก็กลับไปถึงก็แค่บูดเท่านั้นเอง
หอม อร่อยมากเลยอาจารย์
ไส้อั่วจากหางดง
ไม่ใช่ละ ที่บ้านมันจะดำๆนี่มันขาว
ก็เดินทางไกลอะซิดหน่อยนึง
<laughs> ไม่ใช่มันต้องดำขึ้นเหรอ
อ๋อไม่ใช่มันซิด
อ๋อเหรอ
ใกล้บูดหลีไอ้
วะ อ๋อเหรอฮะ
แต่ไส้อั่วนี่จะต้องบอกกับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะว่าไปเชียงใหม่อ่ะช่วยอุดหนุนนะของไทยๆไส้อั่วน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มถั่วเน่าอะไรต่อมีอะไรซื้อได้ซื้อเถอะ
อืม อร่อยมาก
ใครทำอะไรใครแอบใส่อะไรไปในน้ำพริกไหมเนี่ย
กิน กินฝีมืออาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยนะ
ใช้ได้ไหม
สามารถที่จะไปเกิดใหม่ได้เลย
ถ้า พี่สมาถามจริงๆมันเข้ากันนะ
ไม่น่าเชื่อนะดูอย่างหน้าเงี้ย คนที่ดูทำตั้งแต่แรกมีขนมปังมีไส้อั่วมีน้ำพริกอ่องแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยทานแล้วโอ้โหรสชาติดีมากเลย
มันเพิ่มมูลค่าทันทีนี่ถ้านั่งในคาเฟ่แผ่นนี้100ก็ยังมีคนซื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คิดดูแล้วกันมันก็เป็นรายได้พี่สมาตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะอยู่ที่เชียงใหม่อยากรู้คนคิดถึงหายหน้าหายตาไปจากวงการแล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ใครก็ช่างนะแต่อาจารย์คิดถึงนี่สิ
คิดถึงแล้วก็ทำไมรู้ไหมคุณผู้ชมเลื่อนไปใน TikTok ก็เห็นสมาครวนเพลงฉันคิดถึงเขาตอนเลื่อนไปตอนแรกใครอ่ะ ใครอะอีตาคนนี้โอ๊ยตายคุณสมาถามจริงๆทำไมหายไปพักหนึ่งเบื่อกรุงเทพเหรอหรือไง
ไม่ใช่เบื่ออะไรคือผมได้รางวัลปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้โลดแล่นเหมือนกับนักร้องชาวบ้านทั่วไปใช่ไหม
อ่าใช่
พอได้รางวัลปุ๊บก็มีเหตุจะต้องให้เขาไปร้องในวังเลย
แล้วก็ไม่มีโอกาสออกมาร้องแบบสาธารณะ
ใช่เพื่อนๆเนี่ยในศิลปินเมืองไทยเนี่ยดังๆทั้งหลายบอกทำไมพี่สมาทำไมไม่ออกมาร้องข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เป็นไรนะก็เป็นความภาคภูมิใจในชีวิตใช่ไหมคะแล้ววันนี้เนี่ยกลับไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วทำไมไม่คิดจะร้องเพลงร้านเอ่ยผับเอ่ยโรงแรม5
ถูกต้องฮะ
ดาว 10 ดาวเชียงใหม่
ดาว
ลดหรูหมดทำไมสมาไม่ครวญเพลงล่ะ
แม่อาจารย์มันจะต้องแบบไปขนขวายหาร้องเหรอนักร้องนี่เมื่อกี้ก็ร้องให้อาจารย์ฟังไปแล้วนิดนึง
เออ ใช่แต่เสียดายอ่ะคุณผู้ชมคะเสียงนักร้องผู้ชายอ่ะแบบสูงมากต้องขึ้นต้นมะพร้าวฟังอ่ะ
นี่แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ไม่สูงนะอาจารย์นี่บาริโทนเฉยๆมา
คือมันสูง แบบเซ็กซี่โซปราโนอะไรแบบเนี้ย
เซ็กซี่โซปราโน
ต้องขึ้นต้นไม้ฟังอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ยังไงเช่นอาจารย์ร้องสิ
โอ้โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ร้องเพลงเหรอ
ร้องเพลงอ่ะก็หายากนะโทนเสียงแบบนี้หายาก
ฮะใช่
มันมีกี่คนที่จะได้ฉันเห็นมีน้องเพียวใช่ไหม
ฮ่าฮ่าเพียวนิ้วเก่งมากนะ
แต่ไม่ เออใช่ไหมแล้วถามหน่อยสิคะไม่เคยคิดที่จะแบบโคลนนิ่งลูกศิษย์ลูกหาหรืออะไรต่อมีอะไรให้เขาเก่งเหมือนครูสมาเหรอ
ใช่ ครับ โอ้ ทุกวันนี้นะฮะเวลาเราไลฟ์โซเชียลต่างๆเนี่ยเด็กๆเข้ามาถามนี่ก็ บอกไปหมดไม่มีเหลือเลยนะ ให้เขาได้ไปฝึกไปอะไรเนี่ยให้ทุกคนโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเลยถ้าใครมีปัญหาเรื่องการใช้เสียงการร้องเพลงการเลือกเพลงสไตล์อะไรอย่างเงี้ยสไตล์เพลงก็แนะนำเข้าไป
แล้วถามหน่อยสิ
ไม่ต้องไปเปิดสถาบันอะไรทั้งนั้น
ถ้าสมมติว่าฉันอะอยากร้องเพลงอะแต่ฉัน <coughs>
แล้วไงฮะ อันนี้ต้อง
เสียงไม่ดีแล้วก็ <coughs> เริ่มยังไงอะ
อาจารย์เคยเห็นคนที่เสียงไม่ดีแต่ร้องเพลงเพราะไหมล่ะ
ฉันอยากเป็นคนนั้นนะ
บางคนเสียงแหบพร่าเลยแต่พอร้องเพลงออกมานี่โอ้โหอารมณ์ได้หมดอาจารย์ก็ทำได้
ทำไงอะ ไหนลองเทรนฉันซิ
เพลงไฟอ่ะอาจารย์ไฟอ่ะ
ไฟ ร้องยังไงอันนี้เธอร้องซิไฟ
ไฟ เคยได้ยินไหม
แล้วเธอร้องอ่ะ
ที่แผดและเผา ทุกสิ่ง
เอาแค่นี้ก่อนอะไรทีสิ
ไฟ
ไฟ
ไฟไม่ต้องมีเอาเป็นอาจารย์เอาเป็นอาจารย์ไฟ
อ่ะ ไฟ
คิดถึงไฟด้วยสิมาอีคิดถึงอีไม่ได้ก็จะไฟ
ไฟ
ไม่ต้องจะเสียงน้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเวลาคนร้องตามพี่ต้องชอบทำเสียงใหญ่ๆ
ไฟ
อาจารย์ไม่ใช่นั่นก็เล็กไป
อ้าว
<laughs> ไฟ ที่แผดและเผาทุกสิ่ง
ไฟ
คิดถึงไฟด้วยไฟร้อนไหม
ไฟ ฉันทำไมเป็นเพลงแล้วเนี่ยโอ๊ยทางใครทางมันฉันอยู่ในครัวดีกว่าไหม
เป็นนักร้องเองก็ยังอยู่ในครัวทุกวันเลยที่เชียงใหม่
ไม่ง่ายนะคะเพราะถ้าถามหน่อยสิสมาเธอรู้ว่าตัวเองเป็นคนมีเสียงดีตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่เด็กๆแล้วอาจารย์
หรอหนังสือหนังหาไม่เรียนจะเอาแต่ร้องเพลง
เรียนเรียนเรียนเก่งด้วยแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆอ่ะเราก็ไปประกวดคัดลายมือก็ได้แชมป์แล้วไปเดินผ่านเวทีร้องเพลงก็ขึ้นไปประกวดก็ได้แชมป์
เหรอ เอาเหรอ
ตั้งแต่เด็กละเพลงธรรมะภาคเหนือแข่งกันทั่วภาคเหนือก็ร้องแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงก็ได้ที่หนึ่งอีกได้พระพุทธรูปองค์เบ้อเร่อเลยให้โรงเรียนไป
ก็ได้ที่หนึ่งอีก ก็นั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นฉันยังมีความรู้สึกว่าเธออาจจะบอกว่าไม่ต้องดิ้นรนไปทำทำไมมีกินมีใช้แต่เรากลับมีความรู้สึกว่าเสียงของสมายังสร้างความสุขให้กับคนได้อีกเยอะแยะร้องฟรีไม่เอาเงินก็ได้แต่ไม่ให้หยุดร้อง
อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้หยุดร้องอาจารย์
อ่ะต่อไปนี้ใครอยากฟังสมาสวยสดไปร้องถึงที่บ้านตามได้ไหม
ตามได้เลยครับ
อ่ะออกค่าเครื่องบินให้ด้วยนะเพราะไกล ค่ารถด้วย แล้วมาอยู่กรุงเทพมานอนต้องมีโรงแรมด้วยนะ
โอ้โหเยอะเนาะ
อ่ะไม่งั้นจะฟรีอ่ะไม่ได้สิ
ไม่ พอดีไม่ต้องร้องกัน
แต่ถ้าสมมติ
เนี่ยอย่างเนี้ยวันมหาอาจารย์เนี้ย
สนุกแล้วมีความ
ไม่เห็นต้องมีใครเอาตั๋วเครื่องบินอะไรมาให้เลย
ก็ไม่จำเป็นก็เธอมาเองคิดว่าก็เมื่อเช้านั่งรถทัวร์มาไม่ใช่เหรอ
เออ มาด้วยอะไร
ขี่จักรยานมาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้
3-4 วันกว่าจะมาถึงอ่ะถ้าถามจริงๆมีคนอยากให้สมาไปร้องเพลงอีกวันนี้ยังรับพิจารณาไหม
อ่ะ อืม ก็รับนะ ถ้าคนที่เขาชื่นชอบเราทำไมเราจะไม่ไปล่ะใช่ไหม อย่างอาจารย์เนี่ยคิดถึงผมทำไมเนี่ยผมมาเนี่ยโอ้อยู่เชียงใหม่พวกโผล่มาโผล่ที่โรงเรียนอาจารย์แล้ว
คน ก็ถึงบอกกับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางช่อง 7อะ เราว่าหลายคนทีเดียวคิดถึงสมาสวยสดวันนี้ก็มานั่งอยู่ตรงนี้สุขภาพแข็งแรงมีบ้านมีช่องอยู่ที่เชียงใหม่สิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะถาม
อืม
plan เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองวางไว้ยังไงบ้าง
ไม่ได้ plan อะไรเลยอาจารย์
ไม่ plan เลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยวนี้ดีที่สุด
และนิยามล่ะความสุขของสมาสวยสด
ฮะ
คืออะไรถึงจะเรียกว่าเป็นความสุข
เคยเขียนไว้ตั้งแต่เด็กแล้วนะอาจารย์
อ่ะว่า
ถ้าสิ่งใดที่เราอยากได้สิ่งนั้นจะมีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากน้อยตามแรงความอยากของเราแต่ถ้าเราไม่อยากได้อะไรเลย ชีวิตเราก็จะเป็นอิสระ
แสดงว่าสมาก็เป็นคนที่ยึดตามหลักของพุทธศาสนา
ตั้งแต่7 ขวบใครจะรู้จัก
ถ้างั้นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็คงต้องถามอะทำไมชีวิตคนปัจจุบันร้อนรุ่มขาดความสุข
ก็เพราะคำเดียวเลย
ยากจน อะไรอะ
ก็เพราะกิเลสนั่นแหละ ถ้าอาจารย์เราไม่มีความอยากได้อะไรจะมานั่งทำไม่มีโรงเรียนแหกปากขาย
อ๋อแสดงว่าที่ฉันทำอยู่นี่คือกิเลสเหรอ
<laughs> แน่นอนถ้าอาจารย์ไม่อยากได้อาจารย์จะทำทำไม
ว่าแต่ฉันมีความสุขนะ
ก็มีความสุข
กิเลสของฉันทำให้ฉันได้เจอคนที่ฉันคิดถึงอย่างสมาสวยสดมันก็เป็นกิเลสที่สุนทรี
โอ้โห ไม่มีเรื่องบังเอิญทั้งนั้น
ตายแล้วคุณผู้ชมคะเห็นไหมคะหลุดจากเวทีร้องเพลงก็เข้าสู่เรื่องของธรรมะและเอามาใช้กับชีวิตจริงด้วยพูดอีกคำหนึ่งซิความสุขที่แท้จริงของสมาคือ
จริงไหม สิ่งใดที่เราอยากได้ สิ่งนั้นจะมีอิทธิพลกับชีวิต มากน้อยตามแรงความอยาก แต่ถ้าเราไม่อยากได้อะไรเลย ชีวิตก็จะเป็นอิสระ
เป็นธรรมเนียมของรายการยิ่งสุขสโมสรได้กินข้าวกับสมามีความสุขอยากได้ความทรงจำที่ดีพิซซ่าน้ำพริกอ่องเซ็นชื่อฉันจะเอาจานนี้ไปเก็บ
ครับ นะ ครับ
พอถึงเวลาฉันเห็นจานนี้ฉันจะคิดถึงเมนูนี้
ครับ
ฉันก็จะเอามาทำกินค่ะเดี๋ยวฉันให้ดู พิซซ่ารสชาติน้ำพริกอ่องไส้อั่วสมาสวยสดขอต้อนรับคุณสมาสวยสดเป็นสมาชิกยิ่งสุขสโมสรนะคะ และวันนี้ก็มีฟรุตเค้ก
โอ้โห
เป็น English fruit cake มีกลิ่นหอมของชา Earl Grey กับคาโมไมล์
ค่ะ
มอบให้คุณสมาด้วยฟรุตตามิน่าค่ะ
ฝันที่เป็นจริง
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะสามารถรับชมรายการของเราย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่โซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยใช้ชื่อว่ายิ่งศักดิ์ฟู้ดถ้าเป็น YouTube ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ Subscribe กันเยอะๆนะสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญเราจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องติดตามชมอย่าลืมนะวันศุกร์เที่ยง 40 นาทีทางช่อง 7 HD วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณสมาลาคุณผู้ชมนะอุ๊ยอย่าลืมบอกไปก่อนแป๊บหนึ่ง
ว่า ว่า
ติดตามเราได้ที่ @TikTok
SMASUAYSOD นะครับ
@สมาสวยสดที่ TikTok นะคะวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
@สมาสวยสดนะครับ สวัสดีครับ
ใครเรียกหาหนูค่ะ
อุ้ย ตายแล้วโอ้ยพี่บอล
<laughs> สวัสดีค่ะ
ตายหนูสวยจังเลยอ่ะหนูต้องจำไว้เลยนะคะเพราะคนเราเกิดมาสวยอ่ะทุกคนที่ได้กินอ่ะอุ้ยอร่
โอ้ย อ่ะข้าว ค่ะ อร่อยโอเคนะ
อย ใช่ไหมคะ
หนูลองตำมั่วๆได้เลย
ได้เลยอุ้ยชมขนาดนี้มีใจให้เขาไปแล้วล่ะสิเธอหน้าแดงโอ้ยตายแล้วพิงพลอยคุณผู้ชมเจ้าขาหน้าแดงแป๊ดเลยอ่ะ